สวัสดีครับผมทีมงาน T.G auto นะครับวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะ HYUNDAI H1 เช่นเคยนะครับ อัปเกรด projector CH V สาม Bi LED DRL นะครับ ตัวเลนส์นะครับ มีระบบ Daylight พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ส่วนคุณภาพแสงเนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ สว่างชัดเจนทุกการเดินทางแน่นอนนะครับ ตัวนี้ผมมีรีวิวให้ชมนะครับนะครับ CH V สาม DRL มีรีวิวให้ชมนะ ลูกค้าทัก inbox กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรีวิวลำแสงให้ว่าเขาสว่างประมาณไหน เขาคมชัดประมาณไหนนะครับ โอเคครับ เรามาดูวงแหวน บี เอ็ม ดับเบิลยู Style พร้อม Daylight กันครับ และก็เพิ่มเติมนะครับ HYUNDAI H1 คันนี้มีเพิ่มไฟตัดหมอกซีนอนด้วย สวยงามฮะ ชัดเจนเนาะ อ่า ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ หาติดไม่ได้ที่นี่ติดตั้งให้ได้นะครับ นะครับ แต่ก็แนะนำว่าติดพร้อม projector เลยก็ดีนะครับ จะได้แกะกันชนทีเดียวนะฮะ อ่า หน้าตาประมาณนี้ครับ CH V สาม DRL นะครับ Bi LED นะครับ ไฟผ่าหมากเลยครับ เห็นไหมครับ ลูกแก้วเขาทำงานเป็นไฟเลี้ยวให้ด้วย ชัดเจนนะ ที่ไหนไม่มีจำหน่ายที่นี่มีนะครับ แจ้งได้เลยนะครับ สวยงามฮะ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะครับ ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับ โอเคก็ขอฝากผลงาน HYUNDAI H1 ไว้ด้วย ถ้าใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลย เรายินดีบริการและอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้ผลงานอัปเกรดโปรเจคเตอร์มากมายรอท่านอยู่ที่นี่ที่เดียวนะ วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมนะครับ สวัสดีครับ